สินเชื่อธนาคารออมสินเปิดให้กู้ในรอบใหม่ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจะมีรายละเอียดอย่างไรไปดูในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้มีสินเชื่อของธนาคารออมสินมาแจ้งให้ทราบ เขาเพิ่งเปิดให้บริการในรอบใหม่ นั่นก็คือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ หลังจากที่ปิดให้บริการไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเขาได้เปิดให้บริการใหม่ในรอบใหม่นี้ค่ะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะสิ้นสุดในโครงการนี้ คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ THANYARAT ก็ได้เช็คข้อมูลไปยังเพจ จี เอส บี Society นะคะของออมสิน และได้ข้อมูลและสรุปได้ดังนี้ค่ะ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเขาเปิดให้กู้เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจค่ะ สำหรับจุดเด่นจะปลอดชำระเงินต้น สาม เดือนแรก แต่ท่านยังคงจะต้องชำระดอกเบี้ยทุกเดือนนะ และไม่ต้องใช้หลักค้ำประกัน เขาจะให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แล้วใครบ้างล่ะที่สามารถสมัครได้ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ ไปดูคุณสมบัติข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เป็นผู้เริ่มประกอบการที่ผ่านการฝึกอบรมในการประกอบอาชีพ จนสามารถเป็นผู้ประกอบอาชีพนั้นๆ หรือมีประสบการณ์พื้นฐานในการประกอบอาชีพ เช่น ช่างปูน ช่างไฟฟ้า ช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ ในข้อ หนึ่งจุดสอง ผู้ประกอบการรายย่อยเช่น ผู้ประกอบอาชีพค้าขาย บริการ และผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่ายค่ะ หนึ่งจุดสาม เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ ไปข้อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ เป็นผู้มีถิ่นที่อาศัย หรือสถานประกอบการที่แน่นอน และสามารถติดต่อได้ค่ะ ไปข้อ หนึ่งจุดห้า ไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสินมาดูวงเงินให้กู้กันบ้างค่ะ จำนวนเงินจะให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถชำระหนี้ ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท จะแยกออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นผู้กู้ตามคุณสมบัติข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ได้กล่าวข้อมูลไปแล้วตามข้อมูลด้านบนนี้เลยค่ะ จะให้กู้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท สอง เป็นผู้กู้ตามคุณสมบัติข้อ หนึ่งจุดสอง ที่ได้กล่าวไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ตามข้อมูลด้านบนนี้เลย จะให้กู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิม ของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภท จำนวนเงินที่ขอในครั้งนี้ณวันที่ทำนิติสัญญา จะต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อรายค่ะสำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ สูงสุดอยู่ที่ แปด ปี สามารถแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง จะให้วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จะให้ผ่อนชำระไม่เกิน ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด สอง วงเงินให้กู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาท จะให้ผ่อนชำระไม่เกิน แปด ปีหรือ เก้าสิบหก งวด ซึ่งจะปลอดชำระเงินต้น สาม เดือนแรก แต่ยังคงจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือไม่เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะสำหรับหลักประกันเงินกู้จะใช้บสย.ในการค้ำ จะได้วงเงินเต็มแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ และธนาคารจะเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมของภาระค้ำประกัน มาดูเอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ จะยื่นตามอาชีพที่เราทำอยู่นะ เอกสารส่วนบุคคลจะยื่นทั้งของผู้กู้และก็คู่สมรสค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี สี่ สำเนาใบสำคัญการสมรส ใบหย่า ใบมรณบัตรของคู่สมรสถ้ามีค่ะ ไปดูเอกสารกลุ่มผู้เริ่มประกอบการกันบ้างค่ะ หนึ่ง ใบประกาศนียบัตร หรือวุฒิบัตร ที่ผ่านการฝึกอบรมจากธนาคารออมสิน หรือหน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชน ในกรณีไม่ผ่านการอบรมนะคะ ให้ใช้เอกสารที่แสดง หรือรับรองประสบการณ์ในการประกอบอาชีพนั้นๆ เช่น ใบรับรอง ใบจบการศึกษา หรือภาพถ่ายการทำงานอาชีพนั้นๆ เป็นต้นค่ะ สอง ประมาณการรายรับรายจ่าย อ่าต่อไปค่ะ ไปดูเอกสารกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยกันบ้างค่ะ หนึ่ง บัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือน และบิลซื้อขายย้อนหลังอย่างน้อยไม่เกิน สาม เดือน และเอกสารอื่นๆที่ธนาคารกำหนดค่ะ และถ้าใครสนใจสามารถทำอย่างไรได้บ้าง หนึ่ง ติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน สอง ลงทะเบียนในเว็บไซต์ดังนี้ค่ะ จากนั้นรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา แล้วค่อยไปยื่นเอกสารที่ธนาคาร สาขาที่เราได้ลงทะเบียนไว้ รอแจ้งผล ถ้าผ่านอนุมัติให้ท่านเข้าไปทำสัญญาในแอป MyMo ค่ะ และนี่คือข้อมูลสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เนื่องจากสินเชื่อนี้เพิ่งเปิดให้บริการใหม่ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างนะคะ หรือหากมีข้อมูลอัปเดตอะไร THANYARAT จะรีบมาอัปเดตผ่านช่องทางนี้ อย่าลืมกดติดตามรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ